วัสดุนี้สามารถตัดและทำเป็นรั้วได้ แต่ข้อเสียไม่สามารถดัดแปลงเป็นรูปเหมือนไม้จริงได้ครับ หมดกังวลเรื่องสนิม แต่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักแทนครับ ราคาค่อนข้างสูง แต่สวยงามน้ำหนักเบา สามารถเลือกลวดลายได้มากมายครับ สวัสดีครับ รายการรีวิวจัดเต็ม by คุณเอกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพูดถึงเรื่องบ้าน พูดถึงภายใน พูดถึงการตกแต่งภายในและสีเยอะมากแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงภายนอกบ้านกันครับ เราจะพูดถึงรั้วภายนอกกันครับ รั้วเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการทำบ้าน รั้วแบบไหน โทนสีไหน วัสดุอะไร และยังช่วยรักษาความปลอดภัยให้เราด้วยครับ อันดับแรกเลยครับ รั้วที่ราคาถูกที่สุด ใครจะทำบ้านก็คิดถึงรั้วแบบนี้คือรั้วไม้ครับ เราต้องยอมรับนะครับว่ารั้วไม้เป็นรั้วยอดนิยม ไม่ว่าจะทำบ้าน modern luxury หรือบ้านแนวโบราณก็ตาม นอกจากนั้นนะครับ ปัจจุบันเราก็ยังสามารถทำรั้วไม้ออกแบบดีไซน์ให้เป็นรูปแบบต่างๆได้ครับ ที่สำคัญรั้วไม้เป็นรั้วที่ทนต่อสภาวะแวดล้อมได้ดีมากๆเลยครับ แบบที่2นะครับรั้วไม้เทียมหรือไม้เชอร่าในแบบที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ เป็นวัสดุที่ทำมาจากเส้นใยเซลลูโลสครับ วัสดุนี้สามารถตัดและทำเป็นรั้วได้ แต่ข้อเสียไม่สามารถดัดแปลงเป็นรูปเหมือนไม้จริงได้ครับ แบบที่3นะครับรั้วเหล็กรั้วเหล็กหนักจริงจะทำเป็นทึบก็ได้โปร่งก็ได้ หรือจะเล่น CNC ตัดเหล็ก CNC ก็ได้ด้วยลวดลายสวยงามมีหลากหลายแบบทาสีได้ แต่ข้อเสียหนักนิดนึงครับ และในการดูแลรักษาต้องระวังในเรื่องของการเป็นสนิมให้ดีนะครับรั้วต่อไปคือรั้วอลลอยครับ มีน้ำหนักค่อนข้างสูง สีต้องทำนะครับ การทำอลลอยจะต้องใช้สีพ่นพิเศษของเขาครับ ข้อดีของอลลอยอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถให้ลวดลายและรูปแบบได้สวยงามครับ มักจะทำกันในรั้วขนาดใหญ่แต่ราคาค่อนข้างสูงครับ ต่อไปรั้วสเตนเลสนะครับ ราคาค่อนข้างสูง แต่สวยงามน้ำหนักเบา สามารถเลือกลวดลายได้ ดูแลรักษาง่าย ไม่เป็นสนิมทำลวดลายได้ดี แต่สีมีจำนวนจำกัดนิดนึงครับ รั้วต่อไปที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ใช้กันมากมายตามโครงการใหญ่ ๆ ตามหมู่บ้านจัดสรรหรือบ้านต่างประเทศใช้กันเยอะครับ คือใช้รั้วต้นไม้นั่นเองครับ รั้วต้นไม้สามารถนำต้นไม้มาทำเป็นรั้วได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นเรียงกัน หรือทำเป็นพุ่มก็ได้ครับ ต้นที่ใช้ทำรั้วอาทิเช่น ต้นไทรเกาหลี ต้นเทียนหยด และต้นเข็มครับ สุดท้ายคือรั้วผสมครับ การจับคู่กันให้ลงตัวอย่างปูนกับเหล็ก ปูนกับไม้ ปูนกับอลอย ปูนกับสเตนเลสหรือจะจับคู่กับต้นไม้ก็แล้วแต่ครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมมีคำถามมาถามครับสำหรับผู้ชมที่ตอบถูกทางทีมงานจะสุ่มแจกรางวัลบัตร Starbucks 5 ใบ มูลค่าใบละ 100 บาทนะครับคำถามของผมก็คือ รั้วบ้านทั้งหมดที่ผมพูดถึงมีกี่รูปแบบตอบเข้ามาได้เลยครับ สามารถตอบในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ชมท่านไหนที่อยากให้ผมรีวิวหรือแนะนำคอนเทนต์แบบไหนสามารถแจ้งได้ครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ